สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดหัวใจของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า เค เอ็ม S O C I A L นะครับก็คือ เค เอ็ม Social เนาะอ่าแล้วเราก็เข้ามาที่เว็บแรกเลยนะครับอ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ครับเลื่อนไปที่ขวาไปบนนะครับจะมีคำว่าสมัครใช้งานตรงนี้เนาะหรือจะกดปุ่มฟ้าตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับเราจะใส่ข้อมูลนะครับเป็นการสมัครใช้งานนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้นะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกเอ้ยสมัครใช้งานด้านล่างนะครับ แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยเนาะอ่าทีนี้ครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้ครับจะเด้งกลับมาที่หน้าเดิมนะครับ เราก็เอารหัสที่เราสมัครใช้งานเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าทีนี้ครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้ครับจะเด้งเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์นะครับด้านซ้ายมือครับจะเป็นเมนูให้เราเลือกใช้งานตรงนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมนูแรกอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่แล้วนะครับให้เลื่อนมาดูตรงหมวดหมู่ตรงนี้เนาะอ่ะตรงนี้ครับก็จะมีแพลตฟอร์มเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับตรงนี้จะเป็นแพลตฟอร์มไว้ให้คุณผู้ชมทำการปั๊มได้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวจะมีแพลตฟอร์ม Facebook TikTok Instagram YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆด้วยนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยเนาะอ่ะแพลตฟอร์ม TikTok ก็อยู่ตรงนี้นะครับอ่าทีนี้เขาจะมีหัวข้อเลือกเยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อไว้สำหรับให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับเลือกให้ใช้บริการเลยนะครับสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้แล้วครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับทำตามผมได้เลยเนาะอ่ะให้เรามาเลือกหัวข้อเพิ่มหัวใจตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องบริการเนาะอ่ะตรงช่องบริการครับก็จะมีหลายตัวบริการให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยครับแต่ละอันครับจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปเนาะอ่ะผมก็จะมาบอกให้ข้อมูลให้คุณผู้ชมฟังแล้วกันครับมาที่ตัวแรกก็คือเป็นเพิ่มไลค์ TikTok นะครับโปรไฟล์ผสมเนาะความเร็ว สามสิบ เค ถึงอ่า สามสิบ เค ต่อวันครับตรงนี้ที่เขาเขียนว่าความเร็ว สามสิบ เค ต่อวันก็คือจะเป็นความเร็วที่ยอดขึ้นให้กับเรานะครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัวรับประกัน สามสิบ วันด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่เขาแนะนำเนาะส่วนด้านหลังจะเป็นราคาเนาะส่วนตัวที่สองจะเป็นไลค์ TikTok นะครับโปรไฟล์จริงความเร็ว ห้าสิบ เค ต่อวันครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะเร็วกว่าตัวด้านบนนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรับประกัน สามสิบ วันเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นตัวบริการที่เขาแนะนำเหมือนกันเนาะส่วนด้านหลังจะเป็นราคาเนาะอ่ะทีนี้ครับจะมีบริการตัวเองอื่นอีกมากมายครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านครับลองไปอ่านกันดูนะครับว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะครับถูกใจบริการตัวไหนเนาะถ้าคุณผู้ชมทุกท่านนะครับถูกใจบริการตัวไหนคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกบริการตัวนั้นได้เลยนะครับหรือว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับกลัวเกิดข้อผิดพลาดแล้วก็ไม่รู้จะเลือกตัวไหนคุณผู้ชมก็สามารถจะเลือกตามผมได้เลยนะครับอ่าผมจะเลือกเป็นตัวที่สองแล้วกันนะครับที่เป็นความเร็ว ห้าสิบ เค เนาะอันนี้มาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากเราไปต่อได้เลยนะครับอ่ามาตรงช่องลิงก์เนาะสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์แล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าอ่าเรากลับไปที่หน้าคลิปวิดีโอของเรา copy ลิงก์คลิปวิดีโอของเราที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยเนาะอ่าโอเคครับแป๊บนึงเนาะอ่าทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องจำนวนนะครับช่องจำนวนคือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราก็ต้องการจะปั๊มได้เลยเนาะมันจะมีขั้นต่ำบอกนะว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะแล้วก็ใส่ยอดไปเลยนะครับอ่าทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องเวลาเฉลี่ยค่าใช้จ่ายครับสองช่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่แล้วนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยเนาะอ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับเราก็ส่งด้านล่างได้เลยเนาะ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เรากดส่งนะครับจะได้ข้อความที่เขียนว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับอ่าสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับรอสักครู่ในการดำเนินการเนาะก็แต่ระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปเรื่อยๆก็คือมาที่เมนูอ่าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ อ่าเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเราเนอะว่าเราสั่งซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่านะครับใส่ลิงก์ถูกหรือเปล่าแล้วก็ไปเช็คสถานะของเว็บไซต์นะครับอ่ามาดูจุดแรกคือจุดนี้ครับจุดนี้จะเป็นหัวข้อบริการที่เราสั่งซื้อเมื่อกี้นะครับก็เช็คกันดีเนอะว่าเราสั่งซื้อถูกหรือเปล่านะครับแล้วก็มาจุดที่สองก็คือจุดลิงก์ตรงนี้ครับเราต้องเช็คกันดีนะครับว่าเราใส่ลิงก์ถูกหรือเปล่าเนาะถ้าคุณผู้ชมนะครับใส่ลิงก์ผิดคุณผู้ชมไม่สามารถที่จะปั๊มได้นะครับคุณผู้ชมก็ต้องเช็คกันด้วยเนาะส่วนนั้น วิธีการเช็คก็แค่กดไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับจะเด้งเข้าไปที่หน้าคลิปวิดีโอของเราเนาะส่วนด้านขวาครับจะมีสถานะบอกนะครับว่าในเว็บไซต์กำลังดำเนินการที่ไหนเนาะก็คือตอนนี้ครับอยู่ในช่วงกำลังประมวลผลนะครับแต่ระหว่างรอประมวลผลให้เราไปเมนูต่อไปเลยแล้วกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินนะครับ เมนูเติมเงินนะครับจะมีสามเออจะมีสองช่องทางเลือกใช้งานมีช่องทางแรกสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางที่สองคริปโตนะครับตรงนี้จะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินด้วยเนาะส่วนด้านล่างสุดนะครับจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูเนาะ อ่าโอเคครับทีนี้ครับก่อนที่จะไปต่อเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าอ่าหน้าคลิปวิดีโอของเรานะครับเพื่อดูครับว่ายอดไลค์ไอ้ยอดหัวใจของเรามันขึ้นหรือยังเนาะตอนนี้มียอดหัวใจอยู่หกสิบสามยอดนะครับเดี๋ยวให้เรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูว่ายอดขึ้นหรือยัง อ่าตอนนี้ครับยอดของเราก็ขึ้นมานิดๆหน่อยๆแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ครับยอดยังขึ้นไม่ครบนะครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงกำลังประมวลผลเนาะก็เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ยอดขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อ่าตอนนี้ครับยอดหัวใจของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับยอดที่ขึ้นมาก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบสองยอดหัวใจเลยเนาะ อ่าโอเคครับสำหรับใครที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะก่อนที่เราจากลากันไปนะครับจะมีเมนูมาแนะนำของคุณผู้ชมด้วยเนาะให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาดูลิงก์ตรงนี้เนาะถ้าคุณผู้ชมนะครับเอาลิงก์ตัวนี้นะครับแชร์ให้กับคนอื่นหรือว่าแนะนำให้กับคนอื่นครับคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าแนะนำหรือว่าเป็นอัตราค่าคอมมิชชั่นอ่ะห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าได้เยอะมากๆเลยเนาะส่วนตรงนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยนะครับส่วนด้านบนจะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมบอกเนาะอ่ะทีนี้เราไปเมนูต่อไปก็คือเป็นเมนูติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะครับอ่าเมนูติดต่อแอดมินนะครับจะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดเวลาเลยเนาะเขาก็จะต้องใส่หัวเรื่องนะครับใส่ข้อความแล้วก็ใส่ไฟล์ตรงนี้เพื่อเป็นการยืนยันเนาะแล้วก็กดส่งต่อได้เลยนะครับอ่าโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้นะครับส่วนวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ